ไปดูกันที่อุตสาหกรรมภาคของการท่องเที่ยวนะคะ เริ่มฟื้นตัวแล้วหลังจากที่เราเจอกับวิกฤตภาคของการท่องเที่ยวในช่วงของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นสถานการณ์เดียวกันทั่วโลกนะคะ พอโควิดเริ่มหายเปิดเมืองกันปลดล็อกกันเต็มที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวมีการเดินทางระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้น การท่องเที่ยวในหลายประเทศฟื้นตัวรวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ โดยทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยออกมาบอกนะคะว่าตัวเลขของจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยบ้านเรานะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปีที่แล้วไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปี หกหก เนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบแปดล้านสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนนะคะ เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวจากเม็ดเงินของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสูงถึง หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทนั่นเองค่ะโดยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเที่ยวไทยมากที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งได้แก่ประเทศมาเลเซียนะคะ นับเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยสูงมากนะคะ ตามมาด้วยประเทศจีนนะคะ และประเทศเกาหลีใต้เป็นอันดับที่สาม ประเทศอินเดียเป็นอันดับที่สี่ และประเทศรัสเซียเป็นลำดับที่ห้านั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีในช่วงของเทศกาลเขาดาวเนี่ย นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวไทยลดลงนิดหน่อยประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกันเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะคะ สาเหตุเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวบางกลุ่มเนี่ยต้องการไปเขาดาวที่บ้านนะ ก็มีการชะลอการเดินทางนะคะ ก็เป็นการลดลงตามทิศทางเดียวกันกับภูมิภาคในอาเซียนเป็นหลักนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวในภูมิภาคอื่นๆก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ช่วงของฤดูการท่องเที่ยวในฤดูไฮซีซั่นก็คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวต่อเนื่องและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะเติบโตต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ